หนูว่าอย่างป้าเนี่ยเหมาะสมที่จะทำงานในตำแหน่งอะไรเหรอ
รปภเงินเดือน เก้าพันห้าร้อย
ใช่ ไปนั่งกินที่อื่น อย่ามาขวางทาง ฉันจะออกไปข้างนอก
ทางอื่นก็มีทำไมจะต้องเจาะจงมาทางนี้ด้วย
ดื้อด้านนักใช่ไหมลุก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 
น้องดาววีคิดสมาย
ผมชื่อมาเดี่ยวครับ เดิมเป็นตำแหน่งผู้จัดการในสมัยท่านเจ้าของคนเก่าครับ และรายละเอียดทุกอย่างของบริษัทนี้ ผมส่งให้คุณออมแล้วครับ
ขอบคุณค่ะ ยังไงออมก็ฝากให้คุณเดี่ยวชี้แนะด้วยนะคะ
ด้วยความยินดีครับคุณออม
ส่วนเรื่องการรับสมัครพนักงาน คุณเดี่ยวจัดการได้เลยนะคะ ฉันให้สิทธิ์เต็มที่
ได้เลยครับคุณออม รับรองว่าผมจะไม่ทำให้คุณออมผิดหวังครับ
ค่ะ
งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ มาสมัครตำแหน่งผู้จัดการเหรอ
ครับ
แกรู้ไหมว่าตำแหน่งเก่าฉันตำแหน่งอะไร ผู้จัดการเว้ย แล้วแกคิดจะมาแย่งตำแหน่งฉันเหรอ ฮะ ยอกยอกยอก ตำแหน่งผู้จัดการของฉัน นายสมัครตำแหน่งอื่นเถอะ
และไม่ทราบว่าวุฒิปริญญาตรีเกียรตินิยมอันดับหนึ่งอย่างผมเหมาะกับตำแหน่งไหนบ้างครับ
หูเก่งนี่ ไหนดูซิ เดี๋ยวลงตำแหน่งให้นะ
ขอบคุณครับ
อ่ะ เริ่มงานได้เลย
รปภ เงินเดือน เก้าพันห้าร้อย
ใช่ ค่อยๆสร้างเนื้อสร้างตัว ถ้าได้เป็นหัวหน้ารปภเดี๋ยวจะขึ้นให้เป็นหมื่นสอง
ก็ได้ครับ
อ้าวที่รักทำไมเพิ่งมาล่ะจ๊ะ
ก็รถมันติดนะสิ เอาเอกสารอะไรบ้างเนี่ย
สำหรับที่รักไม่ต้องสมัครรับเลย
จริงปะเนี่ย
จริงสิ
พี่มิว
บีม
แกมาได้ยังไงเนี่ย
ที่รักมีอะไรหรือเปล่า
มันเคยเป็นคนที่บีมรักที่สุด แต่ตอนนี้ มันกลายเป็นคนที่บีมเกลียดที่สุด มันมาทำอะไรอะที่รัก
มันมาสมัครเป็นรปภที่รักโอเคหรือเปล่า
ไม่เป็นไร ถือซะว่า เลี้ยงลูกนกลูกกา ป้ามาทำอะไรเนี่ย
อ๋อ ป้าจะมาสมัครงาน
ฮะ สมัครงาน
คุณจุ๋ม
คนเดียว
ที่รัก รู้จักป้าเขาด้วยเหรอ
รู้จักสิ อดีตเจ้าของเก่าบริษัทนี้ ขายกิจการทิ้ง แล้วกลับมาสมัครงานที่บริษัทเก่า ตกอาบ ที่รัก จำตอนที่เขาบอกว่าเขาเกือบจะโดนไล่ออกได้ไหม
จำได้ทำไมเหรอ
ก็ป้าคนนี้แหละที่หาทางจะไล่เขาออก แต่จนแล้วจนรอด ก็หาหลักฐานไม่ได้
อย่าทะนงตัวไปหน่อยเลย กฎแห่งกรรมมันยุติธรรมเสมอแหละ
เอ๋ย กุฎแห่งกรรมกุฎแห่งกรรม ที่รัก รู้ไหมว่าทำไมผมถึงฝากงานให้คุณไม่ได้สักที
อย่าบอกนะ ว่ายายป้าคนนี้ขัดขวางอ่ะ
ใช่
แสบจริงๆเลยนะยายป้า และนี่มาสมัครตำแหน่งอะไรเนี่ย
หนูว่าอย่างป้าเนี่ยเหมาะสมที่จะทำงานในตำแหน่งอะไรเหรอ
หยิบไปแล้วไปทำงาน
เอาไปไปไปจะเที่ยงแล้วยังไม่ไปเปลี่ยนชุดทำงานกันอีก
ไปลูกไป
ครับ
ที่รักไปช่วยเขาส่งข้อมูลให้จู้หลงหน่อยเร็ว
เอ้ายังส่งให้เฮียเขาไม่หมดอีกเหรอ
จะหมดได้ยังไงล่ะตอนนั้นยายจุ๋มจับผิดอยู่เหลือล็อตสุดท้ายนี่แหละ
บ่ายได้ไหมอ่ะใกล้เที่ยงแล้วเขาหิวข้าวอ่ะ
ไม่ได้ ไม่อยากได้เงินหรือไงสามแสนเลยนะ
สามแสน
ใช่
เอาสิเอาสิ
ไปไปไป
แล้วเขาได้เท่าไหร่
ห้าสิบห้าสิบ
เธอเชื่อไหมนี่เป็นครั้งแรกของฉันเลยนะเนี่ยที่นั่งกินข้าวหน้าบริษัท
ผมเชื่อครับคุณจุ๋ม
โอ้ยไม่ต้องเรียกฉันว่าคุณจุ๋มหรอกตอนนี้ฉันเป็นแค่แม่บ้านไม่ได้เป็นเจ้าของบริษัทแล้ว
อุตตะ แม่บ้านกับรปภจูจีกันเหรอจ๊ะ
ที่รักอย่าไปขัดขวางความสุขเขาสิป้าเขาจะได้แต่งงานกับรปภ
กินต่อเถอะไม่ต้องไปสนใจเสียงนกเสียงกาเสียงหมาเสียงแมวหรอกลูก
ครับ
ไปนั่งกินที่อื่น อย่ามาขวางทางฉันจะออกไปข้างนอก
ทางอื่นก็มีทำไมจะต้องเจาะจงมาทางนี้ด้วย
ที่รัก
ฉันสั่งแม่บ้านรปภก็ต้องทำตาม
ป้า เราไปนั่งกินที่อื่นกันเถอะครับ
ไม่ต้อง เราเป็นพนักงานเหมือนกันกินเงินเดือนจากเจ้านายคนเดียวกันถ้าไม่ใช่เรื่องงานไม่ต้องไปสนใจ
ดื้อด้านนักใช่ไหม ลุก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  อุ๊ยเดทมื้อนี้จบเร็วจังเลยเนาะ
พวกเธอทำแบบนี้ไม่กลัวเวรกรรมตามทันหรือไง
อุ๊ย อย่าได้มีที่ยืนขอให้คืนกลับไปคำสาปแช่งร้ายร้ายขอให้คืนสู่เธอ ป้าถ้าโกรธพวกเรามากก็ไปฟ้องลูกฟ้องหลานได้นะ
ฟ้องเหรอ ถ้าพวกเธอรู้ว่าลูกฉันเป็นใคร แล้วพวกเธอจะหนาว
หนาวนะเนี่ย หนาวหนาว
เอ อยากจะรู้แล้วสิว่าลูกของป้าเป็นใครกันนะ เป็นใครกันนะ
ฉันเอง
คุณออม
ใช่
ที่ฉันต้องขายกิจการให้กับลูกสาวของฉัน เพราะมีคนขโมยข้อมูลในบริษัท แต่ยังหาหลักฐานเอาผิดไม่ได้ ตอนนี้หนูมีหลักฐานแล้วใช่ไหมลูก
ค่ะคุณแม่ พร้อมกับรู้แล้วด้วยว่าพวกนี้ขายข้อมูลให้กับหลงจูค่ะ
ที่รักเขารู้ได้ยังไงอะ
ตอนส่งข้อมูลได้โหลดไว้ในไดดีหรือเปล่า
ใช่
โอ้ยที่รักแบบนี้เขาก็มีหลักฐานนะสิ
แล้วหนูจะเอายังไงต่อไปลูก
ตอนนี้หนูแจ้งความแล้วค่ะ พวกนี้ติดคุกแน่ๆ
ติดคุก ที่รักเราจะติดคุกเหรอ
ทำให้มากที่สุดคือความดี มีให้มากที่สุดคือน้ำใจ ให้ให้มากที่สุดคือให้อภัย และจำขึ้นใจให้มากที่สุดคือบุญคุณ เกิดเป็นคนจงอย่าเนรคุณใคร
กลิ่นอะไรลอยมา ว้าย มาม่าปลากระป๋องมาถึงโรงแรมหรูระดับห้าดาวแต่กลับสั่งมาม่าปลากระป๋องมากินเนี่ยนะ
กระจอกยังไงก็ยังกระจอกอยู่อย่างนั้นเลยนะไอ้มิว
ฉันจะกินอะไรมันก็เป็นความสุขของพวกเราไม่เกี่ยวกับคนอื่น
งั้นก็เชิญแกไปนั่งกินอาหารที่มีความสุขที่อื่นก็แล้วกันเพราะมันเป็นมลพิษทางสายตาและอารมณ์ของพวกเรา
บีมมองอะไร
นึกยังไงมานั่งกินมาม่าปลากระป๋องในโรงแรมหรูล่ะ
ทำไมจะกินไม่ได้ล่ะอาหารมื้อนี้มันเป็นความทรงจำดีๆสมัยที่เราคบกันครั้งแรกนะ
อืมจริงด้วย
น้องวารู้ไหมครับที่นี่ถือว่าเป็นโรงแรมระดับห้าดาวเลยนะครับ
จริงเหรอคะ
จริงสิครับแล้วผมก็จองห้องสูทไว้ให้น้องวาสุดสวยแล้วด้วยนะ
แหมพี่เดี่ยวก็
ไปเราไปนั่งกันดีกว่าจะได้สั่งอะไรกินกัน
ค่ะ
อ้าวอ้าวอ้าวน้องวา น้องวา ช่วยพี่ดูหน่อยสิ ว่าใช่แฟนเก่าน้องวาหรือเปล่าครับเนี่ย
ใช่ พี่เดียว นั่นมันไอ้มิ้วแฟนเก่าวาเอง
ว้า
อุ้ย กลิ่นอะไรลอยมา ว้าย มาม่าปลากระป๋องมาถึงโรงแรมหรูระดับห้าดาวแต่กลับสั่งมาม่าปลากระป๋องมากินเนี่ยนะ
นั่นนะสิคะ กระจอกยังไงก็ยังกระจอกอยู่อย่างนั้นเลยนะไอ้มิว
ทำไมล่ะครับผมจะกินแบบนี้แล้วมันผิดตรงไหน
ใช่ ฉันกินมาม่าปลากระป๋องแล้วมันไปหนักส่วนไหนของใคร
ก็ไม่ผิดไม่หนักเท่าไหร่หรอก แค่รู้สึกเวทนานิดหน่อยอะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูดิว่า สูทมันไม่มีใส่มันใส่เสื้อแขนยาวมา ข้างหน้าเขียนว่า D I O R ดุย
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยใส่เสื้ออะไรมา ลูอิสวิตตุน
นี่ ถ้าไม่รู้จักของแบรนด์เนมก็ไม่ต้องอวดภูมิหรอกนะอายชาวโลกเขา
ทำไมฉันจะไม่รู้จักของแบรนด์เนม ฉันอยู่ในวงการแบรนด์เนมมาตั้งแต่สามขวบ
เอาหน้าว่าช่างมันเถอะ เดี๋ยวเราสั่งของแพงๆมาให้เต็มโต๊ะแล้วกินเย้ยคนกระจอกแถวนี้ดีกว่า
ดีค่ะ แต่วากินไม่ลงหรอก ถ้าพวกนี้ยังนั่งกินมาม่าปลากระป๋องอยู่ตรงนี้
นี่เธอเป็นอะไรมากหรือเปล่าเนี่ยฉันจะกินอะไรมันก็เป็นความสุขของพวกเราไม่เกี่ยวกับคนอื่น
งั้นก็เชิญแกไปนั่งกินอาหารที่มีความสุขที่อื่นก็แล้วกัน เพราะตรงนี้ฉันจะจุดเค้กวันเกิดน้องวา ส่วนค่าอาหารถูกๆของพวกแก เดี๋ยวฉันจะจ่ายให้เอง
จะจุดก็จุดไปสิเกี่ยวอะไรกับพวกเรา
เกี่ยวสิ เพราะมันเป็นมลพิษทางสายตาและอารมณ์ของพวกเรา
นี่มันจะเกินไปแล้วนะ
บีม ไม่เป็นไร ไหนๆก็ไหนๆแล้ว วันนี้ต้องเป็นวันที่เรามีความสุขที่สุด บีมจำวันที่เรานัดเดทครั้งแรกได้ไหม
ได้สิ
งั้นเราไปที่นั่นกัน
อืม
จำได้ไหมบีม ตอนคบกันแรกๆ ตรงนี้แหละที่นั่งเดทครั้งแรกของเรา
จำได้สิ จำได้ไม่เคยลืมเลย
ตอนนั้น มีเด็กมาขายมาม่าปลากระป๋องแถวนี้ บีมเห็นก็ทำหน้าสงสารเขา มิวก็เลยต้องซื้ออุดหนุน
ใช่ สรุปเดทแรกของเราก็กลายเป็นมาม่าปลากระป๋องซะเลย
นั่นสิ ชวนคิดถึงจริงๆเลยเนาะ
คิดถึงก็กินให้หมด เอา เอาไปเลย
โอ้โห มีมากินด้วยเอ้า
หมดนี่เลยเหรอ
ใช่
Happy birthday to you เป่าเค้กเลยน้องวา
ค่ะ ขอบคุณนะคะพี่เดียว
ไม่เป็นไรครับสำหรับน้องวา เรื่องแค่นี้ จิ๊บจิ๊บ
ค่ะพี่เดียว
ค่าอาหารทั้งหมด สี่พันห้าร้อย บาทครับ
สักครู่นะครับ พอดีผมมีคูปองลด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลดแล้วเหลือเท่าไหร่ล่ะครับ
สักครู่นะครับ
สักครู่นะครับน้องวา
ค่ะ
ขอโทษนะครับ โปรส่วนลดนี้หมดตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ
อ้าวจริงเหรอเนี่ย จริงด้วย แต่มันเพิ่งหมดไปแค่วันเดียวเองนะครับ ใช้ไม่ได้แล้วเหรอ อย่างน้อยก็ช่วยเกรงใจชุดที่ผมใส่มาบ้างนะครับ
เอ่องั้นเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ขออนุญาตไปถามท่านเจ้าของโรงแรมก่อนนะครับ
ได้ครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ
เออเออเออครับครับครับ
บรรยากาศยังเหมือนเดิมเลยนะบีม
ใช่
ไว้ว่างๆเราไปกันอีกเนาะ
อืมเอาสิ
อ้าวนึกว่าไปที่ชอบที่ชอบกันซะแล้วยังอยู่อีกเหรอเนี่ย
เอ๊ะ หรือว่าพากันกลับมาล้างจานเพราะว่าไม่มีเงินจ่ายค่ามาม่ากับปลากระป๋องกันละเนี่ย
เออนี่พวกคุณรู้จักคุณจิรยุทธ์ด้วยเหรอครับ
ไม่รู้จัก เพราะคนกระจอกกระจอกอย่างมันไม่มีใครก็อยากรู้จักหรอกเนอะ
อ๋องั้นขออนุญาตแนะนำให้รู้จักนะครับ นี่คือคุณจิรายุ ท่านเจ้าของโรงแรมและคุณชนาการภรรยาของท่านครับ
อะไรนะ เจ้าของโรงแรม
ใช่ครับ คุณจิรายุครับคือว่าลูกค้าสองท่านนี้มาขอใช้คูปองที่หมดอายุไปแล้ว คุณจิรายุอนุญาตไหมครับ
ผมไม่อนุญาต และผมขอให้พวกเขา จ่ายค่าอาหารให้ครบด้วยครับ
น้องวาครับ พี่มีเรื่องจะบอกครับ
อะไร มีอะไรคะ
คือ ฟังดีๆนะครับ
พูดมาสิฟังอยู่
คือ พี่เงินไม่พอครับ
อะไรนะเงินไม่พอไม่มีเงินแล้วจะพาฉันมาที่นี่ทำไมเนี่ย
น้องวาออกไปก่อนได้ไหมครับ
จะบ้าเหรอหาเงินจ่ายเอาเองก็แล้วกัน ฉันไม่รู้เรื่องเว้ยจะบ้าตาย
น้องวาน้องวาเดี๋ยวก่อนสิน้องวากลับมาจ่ายตังค์ให้พี่ก่อนน้องวา เฮ้ยแล้วแบบนี้จะเอาที่ไหนจ่าย
กรุณาชำระเงินให้ครบด้วยค่ะไม่อย่างนั้นทางร้านจะแจ้งตำรวจนะคะ
แจ้งตำรวจเฮ้ยแจ้งตำรวจเลยครับผมตังค์ไม่พอจริงๆให้ผมล้างจานก็ได้ผมยอมทำทุกอย่างเลย